เป็นไงกับลุคในวันนี้เป็นไงบ้างเนเน่
เปิดกับนาง
สวยมาก
ค่ะก็มางานครบรอบ สามสิบ ปีของ NARS ค่ะ พร้อมกับเปิดตัวลิปสติกใหม่ด้วย
ค่ะ
Exquisite ค่ะ
สีที่เราใช้อยู่เป็นยังไง
เป็นสี Unauthorized ค่ะ เป็น Classic Red ที่ทุกคนน่าจะมีติดบ้านอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ ใช่ ตัวนี้เป็นเนื้อซาตินค่ะ ก็ชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็ไม่ matte มากจนเกินไป
เป็นเรที่ฉ่ำมาก
มันถือเป็น เป็น item ที่ผู้หญิงจะต้องมีติดตัวอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะนี่รู้สึกว่าผู้หญิงมาพร้อมกับความมั่นใจเนาะ หรือว่าเพศไหนก็ตาม สีแดงเพิ่มความมั่นใจให้เรามากแน่นอนค่ะ ก็ฝากไว้ด้วย
เวลาออกจากบ้านสิ่งที่จะต้องมีอย่างหนึ่งบนหน้า ถ้าสมมติไม่ได้แต่งอะไรเงี้ย
ลิปสติกค่ะ ใช่หน้าไม่แต่งแต่ลิปสติกจะอยู่รอดทุกสถานการณ์ ใช่
เราเป็นคนที่ชอบสีแดงมาตั้งแต่พื้นฐานดั้งเดิมเลยหรือเปล่าเนเน่
ชอบค่ะจริง ๆ แล้วชอบเสื้อผ้าด้วยที่มันมีสีแดงใช่ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใส่อะไรอย่างงี้กับพวกของที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เป็นสีนำโชคเหรอหรือยังเป็นสี
ค่ะ
สีนำโชค
นำโชคเหรอสีแดง
เป็นสีนำโชคไหมแน่รู้สึกว่าสีแดงมันให้ energy ที่ดีอะค่ะคือให้ energy แบบว่าโอเคพร้อมลุย
อ่า
พร้อมเจอทุกสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่สีแดงเป็นสีที่มั่นใจเวลาใส่ไปทำงาน
อ่า
แต่งหน้าทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคิดอะไรไม่ออกสีแดงก็คือรอดทุกลุค
ใช่ เออ ค่ะ
ฝากหน่อยจะ
ฝากหน่อยสำหรับสาว
สาวกับลุคนี้
ฝากสาวๆสำหรับลิปสติกมันมีความสำคัญมาก
ได้ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ NARS นะคะ Exquisite Lipstick นะคะ ซึ่งออกมาทั้งหมด ยี่สิบแปด เฉดสีเลยทีเดียว ทุกคนก็สามารถเลือกได้
โกงก่อน
เพราะว่าเราก็คงมีหลายบทบาทในการทำงานเนาะเรามาทำงานด้วย แล้วก็เจอเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยสามารถมาเลือกสีที่เหมาะกับทุกคนได้นะคะ
เอาเพลงเพลงก่อนเพลงก่อน อ่ะล่าสุดเพลงล่าสุด
อันนี้นี่วันนี้ล่าสุดปล่อยซิงเกิลแล้ว
ค่ะ ใช่
เป็นไงบ้างกับซิงเกิลนี้นี่นี่
ซิงเกิลไหนหนูปล่อยหลายอันมากเลยอะ
เอ้า
อ้าว
แล้ววันนี้เธอเพิ่งปล่อยเพลงมาไม่ใช่เหรอ
เออใช่วันนี้วันนี้ปล่อยเพลงใหม่ด้วย
เออ
เออ
เด้ ได้ลูก
ไม่หมายถึงว่าหนูปล่อยหลายเพลงมาก
เออ
อันนี้บางบางเพลงชื่อบังเอิญ
วัน เพลงที่ปล่อยวันนี้
ค่ะก็เพลงที่ปล่อยวันนี้ชื่อเพลงบังเอิญ Loving You ค่ะ
เออ
ก็เป็นเพลงที่เอ่อนำมาแปลเป็นเวอร์ชันภาษาไทย
อ่า
ซึ่งหนูก็ดีมากเลยที่โซนี่เขาได้ลิขสิทธิ์มา จริงๆ มันเป็นเพลงจีนมาก่อนค่ะภาษาจีนแล้วก็ประกอบซีรีส์ของจีนค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็ได้รับเกียรติมาร้องภาษาไทย
เออ
ยากไหมนี่นี่ผมมันต้องแปลงจากภาษาจีนมันเป็น
จีนแล้วมาเป็นภาษาไทย
ไทย
แม่คิดว่ายากตรงที่เพลงมีความหวานมาก
อืม
มีความเหมือนแบบว่า เพิ่งเริ่มชอบใครสักคนหนึ่ง
เออ
เราก็เลยต้องแบบนึกหวนไปเราตอนในณวัยสิบห้าสิบหกอะไร
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช้ใช้ feeling นั้นในการร้องเพลงใช่
เออ
ใช่ เพลงมันจะมีความแบบว่าใสๆมากอะไรอย่างงี้ใช่
เออ
แต่ก็แบบเป็นเพลงที่แบบ
นี่
ชอบไหมสำหรับเรา
หนูชอบนะหนูรู้สึกว่ากระแสค่อนข้างดีทุกคนมาคอมเมนต์เยอะมากเลย ว่าชอบเออคนคนไทยชอบเพลงอะไรอย่างนี้เนาะแบบฟังง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ก็จะเก็บเอาไว้เป็นในอนาคตเผื่อจะทำทำออกมาอีกอะไรเงี้ยเพราะทุกคนชอบ
เออ ที่บอกว่ายากเพราะว่าตอนนี้เราแซ่บใช่ไหมล่ะ
เอ้ย
<laughs> ไม่หวานเหมือนแต่ก่อน
เราก็ได้หลายสถานการณ์หลายลุคอะไรอย่างงี้วันนี้เราก็แบบมั่นใจ
อ๋อ
เออวันไหนเราอยากใสๆก็บังเอิญ loving you
<laughs> เออ
ๆตอนนี้ อเป็นแน่สายแซ่บ
เนี่ยสายแซ่บนะ
เออได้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 วันนี้ต้องได้
เออ
ค่ะ
อ่ะถามเรื่อง
ไอะอีกอีกเรื่องหนึ่ง
คือเหมือนตอนนี้มี
ล่าสุดจะซื้อเค้กเนเน่มีแต่โจรขายค่ะตอนนี้
เจอมิจฉาชีพ
จริงเหรอทำไม
เออ
โอ้
อ่ะ
จริง
เขาเจอมิจฉาชีพ
คือมิจะไม่ใช่
เหมือน
อ๋อใช่
ชีพที่มามา
หลอกขาย
มิจฉาชีพเยอะ
มาขาย
เขาขายผ่านไลน์อะไรอย่างเงี้ย
มากเลย เอ่อตรงเนี้ยพยายามแก้โดยการที่เราก็จะไปเปิดที่พารากอนวันที่ ยี่สิบสี่ นี้แล้ว
เออ
เปิดช็อปเลยนะ
สต็อกเยอะไหมถามก่อน
เออจะต้อง
ก็เยอะอยู่ก็คือก็คือเพิ่มกำลังการผลิตมากกว่าก่อนๆอะไรอย่าง
เออ
เออ
เงี้ยค่ะจริงๆไปเปิดที่พารากอนเพื่อที่จะกันพวกมิจฉาชีพด้วยให้เดินมาซื้อหน้าร้านดีกว่าอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ เออ
ก็เอออยากให้เข้าไปดูใน ไอ จี ของร้านนะคะเนียอีวานมันจะมี ไลน์ add ให้กดเข้าไป add ได้เลย
เออ
ซึ่งก็จะไม่ไม่ถูกหลอกเพราะมันมีไลน์เดียวอะไรอย่างเงี้ยฝากไว้ทุกๆคนนะคะช่วยกันเตือนๆหน่อย
อ่า
ที่ผ่านมามันมีคนมาบอก
อันนี้เป็นหน้าหน้าร้านถาวรเลยใช่ไหมไม่ใช่ชั่วคราวเลย
ใช่ถาวรค่ะถาวร
เออ
ที่ผ่านมามันมีคนแบบว่ามาบอกเราไหมว่าเราเจอมิจฉาชีพเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าถึง
มีค่ะมีค่ะเพราะหนูก็รับ feedback จากทางร้าน ร้านจะมี ไลน์ support ด้วยนะคะเผื่อใครแบบว่าโอเครับสินค้าไปแล้วไม่ไม่เกิดความเสียหายหรืออะไรเงี้ยก็จะรับมาตลอดแล้วเรื่อง
อ่า เออ
feedback มิจฉาชีพก็มีค่อนข้างเยอะ
เออ
ใช่ก็เลยนี่แหละเปิดหน้าร้านเอา
เรามีมาตรการแบบยังไงหรือแบบอะไรยังไงไหม
ได้แต่บอกทางลูกค้าว่าแบบต้อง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 เช็คดีๆ
เช็คดี
ต้องเช็คดีๆจริงๆอะไรอย่าอย่าอย่าเพิ่งโอนหรืออะไรอย่างงี้ใช
มี่มีเวลาได้แบบไปเช็คหรือว่าจัดการแบบเอาจริงจังเลยไหมแบบแจ้งความให้เป็นเรื่องเป็นราวแบบของเรา
ๆไปเอออะไรอย่างเงี้ย
มีมีเมื่อก่อนนั้นเนี่ยไปแจ้งมาแล้วค่ะแล้วก็เขาก็ไปสร้างขึ้นมาใหม่สร้าง
อืม ใช่เออ
ไอดีใหม่ใช่อะไรเงี้ยเราต้องแบบไป up เรื่อยๆไปไปแจ้งความเรื่อยๆ
อุ้ยในฐานะคนทำปวดหัวไหมกับเรื่องแบบนี้
เออเหนื่อยไหม
หนูรู้สึกเหนื่อยใจแทนคนซื้อที่บางทีเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเอ้ยต้องไปซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วบางทีมิจฉาชีพคือเขาลงโฆษณาด้วยนะ
อืม เออ โอ้โห
เขาลงใช่เขา boost post ลงโฆษณาอะไรอย่างเงี้
เออ
ในขณะที่หนูซื้ออัน
ยค่ะ หรือบางทีไลน์ไลน์ของเขาบางทีคนติดตามเยอะกว่าของเราอีก
เออ
เออ มันกลายเป็นว่ามันสร้างความน่าเชื่อถือไปกันโดยไปอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้
เออ
คือกลายเป็นว่าของจริงดูเป็นของปลอม
ยเรา ใช่ใช่
โอ้
เออ
ใช่ใช่อะไรเงี้ยก็เลยพยายามแบบว่าเออขอติ๊กฟ้าได้ไหมอะไรเงี้ยแบบให้มี
เออ
official อะไรอย่างเงี้ยพยายามทำอยู่
แล้ว เนเน่ก็มีความกังวลว่าในระยะยาวมันจะมีความเสียหายต่อแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย
กังวลค่ะกังวลหลายเรื่องมากเลยทั้งทั้งเรื่องที่รับคิวด้วย
เออ
เออ
เออแล้วก็เรื่องมิจฉาชีพด้วยก็พยายามแก้ไปเป็น step เพราะไม่เคยทำเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ทำกันสองคน
คือมันมีทั้งคนที่แบบจ่ายเงินแล้วไม่ได้ของหรือมีแบบคนที่แบบว่าทำเลียนแบบอะไรอย่างเงี้ยเจอตัวไหม
โอ้ยเลียนแบบหนูไม่ทราบหนูไม่มองว่าเป็นเลียนแบบเพราะรู้สึกว่าเค้กลอดช่องกับเค้กทุเรียนมันก็มีมานานมากแล้ว
ยังไม่ยัง
อ่า
แล้วก็มันก็มีบางร้านที่เขาก็ทำเหมือนกันซึ่งหนูยินดีมากๆเลยเพราะรู้สึกว่ามันสร้างอาชีพให้คนได้
เออ ก็สูตรใครสูตรมัน
หมายถึงว่าแอบแอบอ้างเป็นแบรนด์เราแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้เป็นของที่จากร้านเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แอบอ้างเป็นแบรนด์เรา โอ้ยอันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบแต่ว่าที่มีโอนเงินไปแล้วไม่ได้ของมันมี
โอ้
ใช่ ต้อง ระวังดีๆกันนะคะ
เพื่อนพี่ล่าสุดโดนไปแล้วหนึ่ง
เพื่อนพี่ล่าสุดโดนไปแล้ว
โดนใช่ไหมใช่ไหม
โดนค่ะ
เออ
เนี่ยมีมีเอเจนซี่บ้านไหนเหมือนกันหนูจะส่งไปให้เขาอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเหมือนโดนไปคุยกับไลน์แอดไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยต้องระวังกันนิดนึงเช็คเช็คด้วยนะคะมีอันเดียวค่ะ
เออ
รู้สึกไหมแบบว่ากระแสมันดีมากจนแบบเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพได้เข้ามาฉวยโอกาส
ใช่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 ก็อย่างที่บอกอยากให้ทุกคนระวังเอาไว้เนาะ
มัน มันมีจุดเด่นหรือว่าระวังอะไรบ้างไหมที่แบบว่าเราแตกต่างจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยว่า
เออต้องสังเกต
ต้องสังเกต
ลายลาย
ว่านี่ของเน
ตรงไหนอะ
ชื่ออะไรลายชื่ออะไรของแท้
เน่ของแท้นะ
แอดเนียอีวาย มันก็มันมันปลอมกันได้ง่ายเราพูดอย่าง
เออ
เออใช่มันปลอม
เออเออ
ไม่มี
ต้องเข้าต้องเข้าไปดูในใน ไอ จี เลยอ่ะ ไอจี
เออ
เนียอีวายแล้วก็กดเข้าไปลิงก์นั้นลิงก์เดียวเลย
ไม่เธอเธอต้องลงรูป
ไม่เราเราอ๋อเราไม่ขายผ่านทางผ่านทางแอปพลิเคชันอะไรใดๆ
ลง อ่
อะไรทั้งสิ้นอ่าโอ
เลยค่ะ
า
เคเตือนไปเลย
ใช่เราเราไม่ขายแบบโอเคซื้อจาก Facebook หรือว่าซื้อจาก TikTok คือไม่มีค่ะ
อ่า
อ่า
ใช่ต้องซื้อจากทาง ไลน์ Shopping
ลาย เที่ยว
อ่
เท่านั้นไลน์
อ่าอ่
Shopping
า
า
เท่านั้นค่ะ
เออนั่นแหละ
โอเ
โอเค
ไม่
ค
ใช่
หนูต้องลงรูปแบบถ่ายสองนิ้วอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อที่นี่เท่านั้นนะคะอะไรอย่างงี้ใช่ก็ระวัง
เออ
โอเค
อ่ะความ
อ่ะมีคนมีคนมีคนกระซิบถามมาข้างหลังว่าความรักนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ก็เรื่อยๆค่ะเหมือนเดิมเราเรา
เออ
normal อยู่แล้วเราแบบก็เรื่อยๆใช่
เออ เออ เป็นไงบ้างกับสถานการณ์ตอนนี้หลายคนอาจจะโฟกัสเรื่องของความรักของเนเน่อยู่เป็นระยะระยะอะไรเงี้ย
หนูไม่มีอะไรเลยอะไม่ได้มีอะไรอัปเดตมาเล่าอะหมายถึงเรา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 มีความเป็นเพื่อนกันมากๆอะชีวิตมันก็เลยดำเนินไปใครมีงานก็ไปงานเรามีงานก็มางานอะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 เออ
แฟนๆก็รออยากเห็น moment
ยังมีโอกาสเจอกันบ้างไหมฮะเนเน่ช่วงหลังเพราะต่างคนต่างงานเยอะแล้วมีโอกาสเจอบ้างไหม
ก็ก็เจอเจอบ้างค่ะอะไรอย่างงี้ใช่แบบว่าถ้าถ้ามีเวลาบ้างนิดหน่อยก็มาเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า
ตอนนี้ญี่ปุ่นพายุกำลังจะเข้าเป็นห่วงไหมคะ
ก็ก็มีเตือนเตือนไปแล้วใช่เพราะเราก็เห็นข่าวมาอะไรอย่างงี้แต่เขาบอกว่าไม่ได้ขนาดนั้นที่นั่น
เป็นห่วงเขาอีก
เออ
เหมือนฝนตกเฉย
อาจารย์ว่าก็เช็คกันอยู่เรื่อย
ๆก็ก็ก็อัปเดตปกติคุยกับแม่
ๆอ่า
อ่า
ก็คุยอย่างนี้
เออ
ก็แซวเฉย
<laughs> ใช่
ก็แซวก็แซวเนเน่นะ
ใช่แซวเฉย
แต่ดูช่วงนี้เนเน่ชัดเจนทุกอย่างเลยนะ
ๆค่ะ
ทั้งเรื่องงานเรื่องผลงานเรื่องความรักเนี่ยเป็นช่วงที่แบบจังหวะดีๆของเนเน่มากเลยนะ
ๆจังหวะชีวิตดีตอนนี้
จังหวะที่เออ
เออใช่ไหมฉะนั้นหนูเคยให้สัมภาษณ์ไป
เออ
อุ้ย
เมื่อปีที่แล้วว่ายี่สิบเจ็ดจะเป็นปีทองของหนู
เออใช่
อ๋อ
โอ้ย
มันทองจริงๆใช่ไหม
ตอนนี้คือปีทองจริง
ตอนตอนนั้นตอนนั้นหนูก็พูดไปเลยนะว่าเออเนี่ยมันเป็นปีทองของหนู
ๆเออ
เออ
เราไปบูมเพิ่มมาหรือเปล่า
แล้วแล้วตอนนี้ทุกคนแบบเน่มูที่ไหนมา
เออ
อ่า
อ่า
เน่มูที่ไหนมา
อ่ะ ช่วยแชร์ช่วยแชร์หน่อย
เอาบอกเขาไปเลยบอกเขาไปเลย
หนูไม่ได้มูไม่ได้มู
บอกคุณแล้วค่ะ
ไม่ได้มู
จริงๆไม่ไม่ได้ไปไหว้ไม่ได้อะไรเลยค่ะก็คือทำไปเรื่อยๆเขาบอกโอเคยี่สิบเจ็ดจะปังงั้นก็ขยันทำงานในวัยยี่สิบเจ็ดนี่แหละ
เออเออ
อ๋
อะไร
เออแล้วนั่ง
แต่เน่เหมือนบอกว่า
อ
สมาธิ
เน่แบบทำมาหลายอย่างมากเหมือนแบบไปทำแบบตามความเชื่อค่ะ
ฮะ
คราวที่แล้วอ่ะเน่บอกว่าเหมือนแบบเน่เชื่อใครทักใครอะไร
อ๋อไม่ไม่ไม่คือเน่ไม่ได้ไปไหว้หรือไปบนไปเส้นคือเน่
เออ
เออ
แค่เปลี่ยนเบอร์
อ่า
อ๋อ
นี่
โอ้ยเปลี่ยนเบอร์
ต้องทางเบอร์เท่านั้นนะ
แล้วอ่า
เปลี่ยนเบอร์
ชีวิตพลิกไหมชีวิตพลิกไหม
นี่ไงมัน
เอ้ยนี่เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยน
มันพลิกยังไงบ้าง
ชีวิตพลิกไหมชีวิตพลิกไหม
ไม่รู้ว่ามันเป็นความเชื่อไหมใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ
อ่า
ใช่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 คือแบบเขาบอกให้เปลี่ยนหนูก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนก็รู้สึกว่าเออก็ดีจริงๆดี
จำไปด้วย
อ่า
ขึ้นจริงๆแต่ว่าแต่ละคนก็จะโทษค่ะ แต่ละคนก็จะมีเลขของตัวเองนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะแบบใช้เลขอะไรได้
อ่า
เลขเลขของหนูคืออะไร
อ๋อ
หนูเพราะหนูหนูมาคุยกันได้อย่างนี้เลยใช่ไหม
ปกติที่แบบคู่กับหนู ได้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 เขาชอบเขาชอบ
ต้องเลขมังกรแบบ
เอาของหนู
เขาชอบ
มันจะเป็นเลขมังกรโอ้
ใช้เลขมังกร
มังกรคืออะไรมังกรคืออะไร
ของหนูต้องเจ็ดแปดเก้า
เอ๊ะ
โอ้ ใหญ่จริง
เออแต่ดวงบางคนเขาก็จะแบบต้องห้าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
อ่า
ของหนูดวงต้องเจ็ดแปดเก้า
อ่
เออเลิ
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
า
ศ
แฟนคลับไปใส่เลขหน้าแล้วโทรหาแล้วนะ
ใช่คือตอนนี้หนูตั้งชื่ออะไรก็แบบเจ็ดแปดเก้าเจ็ด
<laughs>
อ๋อ
แปดเนเน่
ลายเอาไปเนเน่เจ็ดแปดเก้า
อ่าเจ็ดเจ็ด
เนเน่เจ็ดแปดเก้า
ไอ ดี
เจ็ดเป็นเก้าเดี๋ยวนี้
ไอดีในอะไรก็แบบเจ็ดแปดเก้า
เอ
อ่าเจ็ดเป็นเก้า
อะไร
อ
แต่
โอเค
เออเลิศเลิศ
บอกว่าไม่มู
ไม่ต้องไม่มูนี่มูเหรอ
ไม่ได้มูไม่ได้มู
มูค่ะอันนี้เรียกว่ามูค่ะ
จริงเหรอ อันนี้เรียกว่ามูเหรอ
เขาเรียกว่ามูค่ะลูก
เขาเรียก
<laughs>
ถ้ามูหนูหนูก็ต้องแบบไปไหว้
งูลูก
เพลง
แต่หนูไม่ได้ไหว้แต่หนูไม่ได้
อะไร
บังเอิญ
ไหว้ใช่ไหมหนูไม่ได้
ใช่ใช่ไม่ได้
นี่ไงบังเอิญเจ็ดแปดเก้าไปแก้
ไหว้
ลายละไอ้เพลงใหม่ไงบังเอิญเจ็ดแปดเก้า
บังเอิญจะไปเก้าเพลงใหม่
ว่าเออจะแบบ มันต้องขนาดนั้นเลย
<laughs>
ดีนะมันไม่มีเวลาแบบเจ็ดโมงแปดสิบเก้านาทีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห โอเค
โอเคนะโอเคค่ะ
แค่
ขอบคุณแน
กันดีได้ขอบคุณค่
สวัส่ดี
ๆ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะที่เราจะบอกว่าจะปล่อยเพลงต้องมีเวลาเท่านั้น
เออเจ็ดโมง
เดี๋ยวนี้ไม่ขนาดนั้นแล้ว
เก้ามาตั้งนาน
เน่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 